ทีนี้ถ้าหากเราต้องการให้วัสดุโชว์เฉพาะแต่ส่วนที่เป็นก่ออิฐโดยปิดเฉพาะส่วนที่เป็น Finishing ก็ได้แก่พวกฉาบปูน พวกกุกระเบื้อง และพวกทาสีเนี่ยเราสามารถทำได้หรือเปล่าทำได้นะครับ ก็เริ่มต้นจาก คลิกที่ Profile Manager นะครับ Option Element Attribute Profile Manager และเลือก Profile ที่เราได้สร้างไว้ก็คือ P01 ตัวนี้กด Edit นะครับ ทีนี้ผมต้องการซ่อนวัสดุส่วนที่เป็นฉาบปูน ทาสีกุกระเบื้องเนี่ยทำได้นะครับ ผมเริ่มต้นจากฉาบปูนภายนอกตรงนี้ก่อนละกัน ก็หลังจากคลิกตรงนี้แล้ว ผมมาที่หัวข้อ Component Select ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่าเป็น Core อยู่ ผมคลิกเลือกเป็น Finish อย่างนี้นะครับ ถัดมาก็เลือกวัสดุทาสีภายนอก และตรงนี้ก็เลือกเป็น Finish เช่นเดียวกัน แล้วก็มาทำเช่นเดียวกันนี้ในอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือตรงส่วนฉาบปูนเพื่อการกุกระเบื้อง วัสดุกุกระเบื้อง ฉาบปูนเรียบแล้วก็ทาสีภายในนะครับ ก็คลิกอันที่ 1 กด Shift ค้างเพื่อเลือกไปพร้อม ๆ กันเลยก็ได้นะ แล้วเราก็เลือกเป็น Finish นะครับ โอเค ตอนนี้ส่วนที่เป็น Finishing ทั้งหลาย เราก็ได้เลือกครบเรียบร้อยแล้ว เรากด Save นะครับ จากนั้นกดปิดไป คราวนี้มาลองทดสอบดูผลลัพธ์ดูนะครับ ก็เลื่อนเมาส์มาที่ข้างล่างตรงที่เครื่องมือ Partial Structure Display นะครับ ตอนปัจจุบันมันเป็น Entire Model อยู่นะ เราลองคลิกเลือกดูมันจะมีให้เลือก without finish นะครับ ลองคลิกดูเลย นี่ครับ ส่วนที่เป็น finishing ทั้งหลายตั้งแต่ฉาบปูนทาสีกุกระเบื้อง มันก็จะถูกซ่อนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการเรียกทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมาก็คือให้โชว์ว่ามี finishing อะไรบ้าง เราก็คลิกตรงนี้แล้วเลือก entire model นะครับ นี่ครับก็จะกลับมาโชว์เหมือนเดิมนะครับ